พาชมทุ่งนา หลังเก็บเกี่ยว ปีนี้มันแล้งข้าวชาวบ้านได้น้อยมาก มาหลังจากข้าวตายแล้ว ส่วนใหญ่จะเป็น น้ำเนี่ยมาทีหลัง น้ำมาทีหลังข้าว ข้าวตายแล้วน้ำถึงมาได้ เพราะว่าเขาทำสะพานอยู่ก็ปิดไม่ให้น้ำมาได้ พอทำสะพานเสร็จน้ำก็มาได้ ข้าวก็ตายเรียบร้อย แต่ปีหน้าจะมีน้ำทั้งปี ปีหน้าถึงแล้งก็คงจะมีน้ำทำทั้งปี ดูสิทุ่งนา ถ้านาถ้านาถ้าได้นาข้าว เยอะๆ น่าจะมีกองฟางวางอยู่เต็มไปหมด แต่นี่มีแต่หญ้า แดงๆ เพราะว่าไม่ได้ข้าว ชาวนา ปล่อยควายมากินแล้ว เนี่ยสะพานเขาเพิ่งทำเสร็จ ยังไม่เสร็จดียังไม่เรียบร้อย รถเล็กๆผ่านได้อยู่ แต่ยังไม่เรียบร้อย ฝั่งนี้ก็สวย โอ้ ตรงนั้นมีฝายด้วยเป็นฝาย อ๋อ ตรง เออ แต่ก่อนสมัยก่อนข้ามคลองตรงนั้น ข้ามตรงนั้น แต่ก่อนตอนเป็นเด็กข้ามตรงนั้น อันนี้เขาทำไร่นาสวนผสม ฝรั่งดกไหม น้ำในบ่อสีสวยจัง ท่าทางจะไม่เค็ม นี่ฝั่งนี้ได้ข้าวมีกองฟางกองอยู่ เวลาเขาสีข้าวฟางก็จะกองอยู่อย่างนี้ ฝั่งนี้คนละฝั่งถนนกัน ไม่ค่อยได้ข้าว อันนี้ถนน โอ้ ลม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 แรงลมแรง พาชมทุ่งพาชมทุ่งเพลงพาชมทุ่งร้องยังไงนะร้องไม่ได้จำไม่ได้เพลง เพลงมี จำไม่ได้นึกไม่ออกอยากจะร้องสักหน่อยจำไม่ได้เลย โชคดีที่จำไม่ได้ ร้องไปแย่แน่เลย จ้าไปนามาจ้า
มาจากโลก
เพื่อนบ้านทักทายอีกแล้ว คนต่างจังหวัดเขาไปไหนมาไหนเขาเจอกันเขาก็ทักทายกัน
เฮ้ยแจ๊ค
ไม่เหมือนคนเมืองเจริญเจริญเดินชนกันยังมองหน้ากันเลย <laughs> อันนี้เขาทักทายกัน
แจ๊ค
ไล่ถึงบ้านเราแล้วบ้านเราอยู่ฝั่งคลองนู้นฝั่งนู้น ข้ามคลองไป เดี๋ยวนี้ไปไร่ไปนาก็ถนนสะดวกสะดวกสบาย ลำคลองลำคลองสายนี้สายเดียวกับหน้าบ้านเรา ลำคลองสายน้ำเดียวกัน อันนี้ก็บ้านญาติกันนี่แหละแต่อยู่กันคนละฝั่งคลอง ลมทุ่งพัดโชยอะไรนะ <laughs> อะไรฉ่ำไม่รู้
ลมโชยมา พาใจหน่วงหนัก
คนละเพลงกัน <laughs> เออ
คนละเพลง
นี่บรรยากาศบ้านๆคอกวัว นี่เขาเกี่ยวข้าวเอาข้าวมาเก็บแล้วนี่
เอาข้าวไว้สักกระสอบไหมเนาะ
ลงนะ ข้ามไปข้ามมา
ผมได้
<laughs>
<laughs> ไปดูไปดูนามา
ไปนะ
นะ
ไปบ้านไปบ้าน มาเข้าบ้านเข้าบ้าน นี่ทางเข้าบ้านเราบรรยากาศไหมล่ะ
คิดว่า
แค่นี้ก่อนนะจ๊ะโอ้จะถึงบ้านแล้วจะถึงบ้านแล้วอีกแป๊บเดียว
คิดว่าไอ้แบ๊ คิดว่าไอ้แบ๊
<laughs> อีกแป๊บเดียวแป๊บเดียวถึงบ้านแล้ว นี่ไงคลองบ้านเรา คลองหน้าบ้านลอยกระทงตรงนี้เมื่อคืนนี้ ถึงแล้วบ้านเรา โอ้ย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 บ้านเราถึงแล้ว โอ้โหเข้าข้างในเลยค่ะ เอ๊ะหมาเฝ้าบ้านไปไหนหมดแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า ขอบคุณทุกคนที่ชมนะคะ